หน่วยประสานงานชายแดนไทยกัมพูชาประจำพื้นที่ช่องจอมจังหวัดสุรินทร์ครับอำนวยความสะดวกในการส่งมอบทหารกัมพูชาที่ตกค้างในไทยระหว่างการสู้รบ2นายนะครับก็คือ10 เอกมอมฤทธีบาดเจ็บแขนหักครับแล้วก็มีบาดแผลเน่าที่สะโพกโดยได้รับการรักษาพยาบาลขั้นต้นแล้วนะครับแล้วก็มีอีกนายหนึ่งครับก็คือว่าที่ร้อยตรีอ่างเอื้องซึ่งมีอาการป่วยทางจิตคาดว่าเกิดจากความเครียดจากการสู้รบนะครับโดยมีพันเอกโปเพงซึ่งเป็นผู้นำฝ่ายกัมพูชาครับมารับตัวกลับประเทศผู้เชี่ยวชาญประเมินแล้วนะครับมีภาวะเสี่ยงหากไม่ได้รับการดูแลจากครอบครัวโดยก่อนส่งกลับครับได้รับการบำบัดขั้นต้นจนดูแลตัวเองได้แล้วนะครับการส่งตัวทหารที่ถูกควบคุมตัวทั้งสองคนกลับสู่มาตุภูมิในครั้งนี้แม้จะเป็นการส่งตัวตามหลักมนุษยธรรมแต่ทั้งสองได้ให้คำสัตย์สาบานจะไม่เข้าทำการรบกับฝ่ายไทยอีกครับ ขณะที่พลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกนะครับยืนยันครับเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนได้ดำเนินการตามอนุสัญญาเจนีวาซึ่งเป็นหลักสากลตามกฎหมายระหว่างประเทศนะครับในการคุ้มครองผู้ที่ถูกควบคุมตัวให้ได้รับการปฏิบัติอย่างมีมนุษยธรรมปฏิบัติตามพรบป้องกันการทรมานและอุ้มหายและพรบคนเข้าเมืองอย่างครบถ้วนครับ
ตามกฎหมายหลักกฎหมายระหว่างประเทศนั่นแหละตามสนธิสัญญาของเจนีวาในการที่เราจะดูแล
ได้ ทุกอย่าง
ฝ่ายกัมพูชาอาจจะในฐานะ เชลยศึกนึกออกไหมฮะแต่ว่ามันก็มีขั้นตอน
ได้ส่งให้นักข่าวไปหมดได้ส่งให้นักข่าวไปแล้ว
มันก็ต้องมีขั้นตอนในการดูแลมันมีระเบียบมีข้อกำหนดของมันอยู่เราปฏิบัติตามนั้นสำหรับผู้บาดเจ็บเนี่ย หรือผู้ที่มีความไม่สมบูรณ์ทางด้านสติสัมปชัญญะอย่างเงี้ยมันก็อยู่ในเงื่อนไขที่ระบุไว้
เงินที่ ผู้สูญเสีย ได้รับ
ในอนุสัญญาเรา
มันไม่มีค่าเลยสำหรับ
ก็ส่งกลับไป คือเรา
ความสุข
ทำตามเงื่อนไขของ
ของครอบครัว
กติกาของสากลทั้งหมด
ทางกัมพูชาที่ถูกส่งกลับเป็นทหาร2ใน20นายนะครับที่ถูกควบคุมตัวหลังจากเหตุปะทะในพื้นที่ซำแต่จังหวัดศรีสะเกษครับแล้วก็มีข้อตกลงหยุดยิงนะครับโดยฝ่ายไทยปลดอาวุธและดูแลตามกฎบัตรสหประชาชาติและอนุสัญญาเจนีวาครับโดยทหารกัมพูชาที่เหลืออีก18นายตอนนี้อยู่ในกระบวนการซักถามที่ยังไม่แล้วเสร็จครับ